สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียน เทคนิคสีน้ำระบายแบบเปียกบนเปียกนะคะ การวาดภาพสีน้ำเราจะต้องวางกระดานให้เอียงนะคะ นี่คือโต๊ะที่สามารถทำเอียงได้นะคะ แล้วเราก็วางลงไปนะคะ กระดานจะต้องเอียงเพื่อให้น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะคะ เปียกบนเปียกแน่นอน พื้นของกระดาษต้องเปียก ใช้พู่กันเบอร์ใหญ่นะคะ เพราะจะได้ประหยัดเวลาในการอธิบาย แต่นักเรียนก็ใช้ตามเท่าที่เรามีได้ค่ะ ระบายน้ำตามที่ครูเคยได้สอนไว้นะคะ เดี๋ยวจะสอนการแก้ปัญหาค่ะ อันนี้เอาดูภาพรวมไปก่อนนะคะ การแก้ปัญหาเวลาน้ำมันไม่ไหล เพราะว่าเราพู่กันเล็ก หลังจากนั้นเราก็จะระบายเปียกบนเปียกนะคะ พื้นเปียกแล้วทีนี้ก็พู่กันเปียกค่ะ เปียกบนเปียกเราจะผสมสีให้มีความข้นพอสมควรนะคะ เพราะว่ามันจะต้องไปไหลในพื้นที่ที่มันมีน้ำอยู่นะคะ ครูจะทำเป็นท้องฟ้านะคะ ง่ายสุดเลยนี่ก็นี่น้ำเริ่มไม่ไหลแล้วใช่ไหมคะ ไม่ยากค่ะ เราก็จะต้องเอาน้ำลูบให้มันไหล มันก็จะไหลไปนะคะ แล้วก็จะให้ไหลไปทางไหนแล้วเราก็หมุนกระดาษเอานะคะ ประมาณนี้นะคะ มันแห้งแล้วเพราะว่าครูโม้นานนะคะ อยากให้มีหลายสี ก็ใส่เข้าไปค่ะ จะให้ไหลไปแนวไหนเราก็ ก็ไม่เชิงจะจินตนาการนะคะ ก็คือเราก็ลอกมาจากธรรมชาตินั่นแหละค่ะ ควรจะเป็นสีที่มัน ไปด้วยกันได้นะคะ อันนี้ครูใส่สีม่วง เข้มม่วงอ่อน แล้วก็ ลงด้าน ทะเลด้วยค่ะ เพราะว่าสีมันจะต้องสะท้อนหาซึ่งกันและกัน นี้ horizontal line ลากไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวผิดเพราะว่า ตอนนี้เป็นการฝึก อันนี้เราจะวางสียังไม่ใช่ของจริงนะคะ เราจะวางสีว่าเราจะเอาแบบไหน ก้อนเมฆแบบนี้นะ วางสีไปค่ะ มันจะซีดค่ะ มันจะซีดลง อันนี้เพิ่มมิติ ด้วยน้ำหนักเข้ม ท้องฟ้ามีสีอะไร ทะเลก็ต้องมีสีนั้นด้วยค่ะ มันสะท้อนซึ่งกันและกันค่ะ อยากจะใส่สีอะไรเข้าไปอีก ที่มันจะไปกันได้ หรืออาจจะแตกต่างก็ได้นะคะ แล้วแต่จินตนาการ มันต้องทดลองอะค่ะ แล้วถึงจะพบว่า อันไหนคือใช่ อันไหนคือชอบ เนี่ย เดี๋ยวแห้งนะคะ สีมันจะอ่อนลงไปอีกค่ะ อันนี้เพิ่มมิติด้วยน้ำหนักเข้ม เพิ่มมิติของ ท้องฟ้า อยากจะใส่น้ำหนัก เหลืองไปหน่อยๆ ให้ดูเป็น แสงพระอาทิตย์ เราจะไม่วาดพระอาทิตย์กันจริงจังนะคะ เราจะแบบ ให้ดูเป็นแสงมีสะท้อนลง อะไรประมาณนี้นะคะ ขณะที่มันยังเปียกเนี่ย เราก็เติมไปได้เรื่อยๆ แต่จริงๆแล้วมันจะไม่เห็นเป็นแบบนี้หรอกนะคะ ต้องรอแห้งอะถึงจะรู้ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะคะ อันเนี้ย เราก็ทดลองลาก horizontal line เอาไว้ก็ได้นะคะ เพื่อว่าเวลาเร เราทำจริงจัง ปึ๊บ จะได้ ชำนาญค่ะ อันนี้เดี๋ยวก็มันจะเป็นภูเขาเป็นอะไรเราก็แล้วแต่จะโม้ค่ะ ต่อไปก็จะทำคลื่นนะคะ วิธีทำคลื่นตามหลักการของครูอันนี้ก็คือเอาน้ำระบาย เอาน้ำ จุ่มพู่กันสะอาดแล้วก็ ลากไปอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมันจะแห้งแล้วมันจะฟู่ค่ะ ไหนไม่ชอบใจก็เช็ดออกค่ะ เดี๋ยวแห้งแล้วเราจะเห็นว่ามันเป็นยังไง อันนี้ใช้ น้ำ น้ำ สะอาดจุ่มแล้วก็เอามา ลูบ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไง บริเวณนี้ครูว่าจะวาด ก้อนหิน อ่ะ ล่างด้วย แสงไว้ก่อน ล่างทิ้งไว้กันลืมค่ะ นะคะ ก็จะประมาณนี้ ในการระบายเปียกบนเปียก ซึ่งจะต้อง รอจังหวะอีกระยะหนึ่ง ถ้ามีไดร์เป่าผมก็ เป่าได้เลยนะคะ นะคะ ตรงนี้สีมันกองไปไม่ชอบไม่ถูกใจเช็ดออกค่ะด้วยพู่กัน แห้งๆ แล้วก็ต้องมีผ้า ขี้ริ้วนะคะ เอาไว้ เช็ดพู่กัน นะคะ ค่ะ วันนี้ระบายเปียกบนเปียก ก็ คงจะจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ